ในวงการบันเทิงปกติช่วงหลังผมก็เล่นละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วหลังจาก ที่ รูปแบบโครงสร้างของธุรกิจมันเปลี่ยนไปละครมันก็ทำน้อยลง เราก็ได้ไปเล่นช่องอื่น ได้ไปเล่น PPTV ได้ไปเล่นที่ True หลังจากโควิดก็คือ Voice เป็นอันสุดท้าย แต่เรื่องนี้ถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่มันก็มีตัวแปรอะไรหลาย ๆ อย่างในการกระบวนการทำงานของพี่จิ๊บเขาต่อของผู้กำกับต่อที่มันเลยเถิดมาถึงตอนนี้ งานในวงการบันเทิงถ้าเป็นแบบ ก็มีความสนใจในการที่จะ คือเราก็พล็อตแล้วก็เก็บเกี่ยว นู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆ เมื่อจังหวะและเวลามันพร้อม ที่มันจะไม่เครียดไม่เหนื่อยมาก เพราะว่าทุกวันนี้ก็เน้นสบายใจเป็นหลักเนอะ <laughs> ถ้ามีจังหวะโอกาสแล้วก็ทุกอย่างลงตัวก็ทำงานมันก็เป็นงานที่เรารักครับ ผมไม่มีหนี้ ผมไม่มีหนี้ผมพยายามไม่มีหนี้ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วครับ ผมไม่มีหนี้สิน แล้วก็เราก็อยู่แบบ บีบรัดมาตลอด <laughs> low profile แต่ว่ามันก็ไม่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องแบบมาจำกัดอะไรตัวเอง เพราะผมก็อยู่แบบเนี้ยสบายๆมาตลอดครับ